พ่อสมานวันนี้ยังเมื่อเช้าคุณพ่อ
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้เจอกันวันเสาร์ที่ 23 ไม่ได้เมื่อไหร่ครับ
แมนครับ
มีนาคม 2567 ละ
ครับครับ
เจอกันที่วันที่ตลาดนัดโคกระบือนะพ่อเนาะ
ครับ
บ้านข่าวนะครับเด้อ
แมนครับแมน
เพิ่นมีอยู่2มื้อ
ครับ
วันพุธกับวันเสาร์วันพุธนี่ของก็เข้า
ครับวันพุธกับวันเสาร์
โอ้หมันแต่วันพุธนี่ของเขาหลาย
ครับ
แต่ไม่จากตัวมันนะพ่อสมานนะครับ
เอาเมื่อนี้เลยว่า3-4ตัวน้อยๆเนี่ยครับแม่ลูกครับหัวสาวคู่หนึ่งครับ
30 ตัวน้อยๆเดี๋ยวเบิ่งแม่ก่อนเนาะ
รถผมมีตามีหรอกครับแม่สดใสดีทุกอย่างแต่ว่าลูกคนน้อยได้ลูกชาย
โอ้เลยลูกซ้าย
ครับ
หลานน้อยเนี่ยเนาะ
ครับ
ลูกกะ <laughs> ไม่อยากไปไหนนะพ่อนะลูกเนาะ
มาลูกมันออกไหม
ออกไหมถึงมันน้อยอยู่ครับ
ครับมันน้อยอยู่
ยังไม่ได้กินเต็มที่
ครับ
ส่วนแม่เขานี่ลูกแรกนั่นบ่ครับเนี่ย
ลูกแรกเลยครับง้อลูกแรก
ลูกแรกแดงดีอยู่กับความสูงกับที่ร้อย
แดงเข้มดีอยู่ความสูงก็145ขึ้นแล้วครับ
ถ้าได้พ่อสมานเปิดไว้
ผมมาเดียว30,000นะครับ ต่อรองกันได้คือเก่าเหรอครับ
30เป็น
แมนครับ
ราคาล้มทรงของพ่อสมานนะครับ
แมนครับแมนครับ ถ้ารวมส่งผู้ผูกได้จุงได้เหรอครับ
เครื่องดำเลยอีหลาเนี่ยครับเครื่องดีอยู่
ครับเพียงดีอยู่ครับ
เครื่องดี
น้ำไตน้ำทึ่งก็ดีอยู่
เรียบเรียบก็ดีนะครับนะ
ครับครับตัวนี้จะมี
แข้งขาดี อันนี้ได้พ่อสองสาวเนาะอันนี้ได้
โอ้สองสาวน้อยคู่นี้ผมมาเดียว 29,000เลยครับ
สองตัวดีครับ
ครับครับ
สองตัว20,000ก็ตัวละ14กับอีก 500
500 ครับ ที่500
ที่ไรอายุจากปีเนาะเนี่ยพ่อ
นะครับ
อายุเขาจากปีแล้วเนี่ย
มันก็ดีประมาณปี น้อยๆนี่แหละครับสองตัวนี่ครับ
สองตัว
ครับประมาณ ปีได้ปีกว่านี่แหละครับ ปีน้อยๆอยู่
อ่ะพี่น้องอยากได้หัวผมแม่ลูกหรือว่าสาวเดียวสองสาว ยกคู่กับค่อยโทรหาพ่อสมานได้ครับเด้อนะ
ครับครับครับ
ไม่ได้ขอเบอร์คุณพ่อแล้ว
ได้ครับได้
มื่อนี้ของเขาสูงหนาตาด้านนะพ่อสมานนั่นมื่อน่ะเนาะ
แมนครับแมน ครับ
ครับ เบอร์พ่อสมานก็ตามนี่แหละครับเนี่ยเบอร์
ครับ
0972389252ส่วนเบอร์ที่มีไลน์ก็ 0967573435บ้านพ่อสมานครับบ้านนาอินแต่งนะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับ
ตำบลภูเด่นคาอำเภอบ้านเขว้าชัยภูมินะครับ
แมนครับ
เพื่อพี่น้องอยากไปเบิ่งของจริง นี่บังหลาน้อย แดงเดียงเราอยู่ครับวันไหนทั้ง4ตัว
ครับแดงดีอยู่ครับ
ครับ คันอีหลาใส่เมานี่สมมติว่าพาพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงเลยอยากให้พ่อสมานสนเขาให้ก็สนได้ยินบ่ครับ
ได้ครับได้
อ๋อ สนเขาให้อยู่ได้ครับเด้อเนี่ยพ่อสมานนะ มันหมานได้พ่อเด้อมันหมาน
ครับผมครับครับ
ห้อยคำพ้องครับสวัสดีพี่น้องน้องกันครับผม
ครับสวัสดีครับ
ได้มาแม่ลูกกับไอ้หนุ่มเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งแม่ลูกก่อนอันนี้เป็นงัวเลี้ยง
ครับผม ครับ
แม่แดงแต่ว่าลูกขาว
ครับ
ลูกนี่อันไหนนะครับตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับเป็นตัว
ได้อย่างเดือนแล้วนะครับคำพ้อง
ได้4 เดือนกว่าแล้วครับ
4 เดือนกว่า
ก็5 เดือนแล้วครับ
ตอนนี้แม่เขาได้เห็นนะครับ
แม่ทับแล้วครับทับ
ผสมผู้ใดไว้ครับ
ผม
อ๋อมีเอกสาร
เดี๋ยวไปครับ
เราเอกสารก็ได้ครับ ผสมยี่ห้อพุทธท่านนะ เราผสม
ไอ้เจ้าโรเบิร์ตนะครับ
โรเบิร์ตพุทธนี่ไหม
ไวเซต
ได้อย่างเดียวแล้วครับห้อย
วันเนี่ยพันนะครับ
อ๋อเตรียมการล้อรุ่นเนาะ
ครับ
โรเบิร์ตพระกระพ้องว่าเขาที่พันลูกจากโตแล้วเอาหนังนะหนังเขานะ
เพิ่งได้ลูก2 ตัวแล้วครับลูก3ข้าท้องนี่แหละครับครับผม
ขาท้อง ความสูงเท่าไหร่ครับ
ความสูง150 กว่า
แต่นี่จะคนบ่มีตังเนาะ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับคำพ้อง
ไว้60,000ครับแม่นะครับ
60,000ล้มทรงเนาะ
ครับ
ผมทรงเลยครับได้ที่นี่มาบักหลาอยู่ทั้งรถนี่เอา บักหลานี่คือยังเขาท่าเท่าไหร่นะไอ้หนุ่มหัวโล้นนะ
ครับ
ได้อายุเท่าไหร่นะครับพระคำพ้องจากปีจากเดือนแล้ว
อายุปีกับอีก8 เดือนครับ
ประวัติได้เรามีเป็นลูกซ้ายผู้ใดครับนะ
เป็นลูก มีระบายมัน
อ๋อมียี่ห้ออีกอ่ะ
มี
<laughs> เพราะว่าแดงดีหรอกแต่ว่าให้คำพ้องผมมีคำถามที่ถามเจ้า
ครับ มันมีตำหนิ
มันเป็นอย่างบ่นะ
ครับมันมีตำหนิครับ
ตรงข้างเขานะเป็นอย่างบ่
มันมีตำหนิครับว่าดูข้างสุดนะครับ
ไอพี่น้องเมืองน้ำนะครับเนาะ
ครับนะ
แต่ว่ามันส่งผลอย่างบ่ครับ กระดูกสู่ข้างสุดนะ
คือ ที่จริงมันก็เป็นตำหนิคือครับมันเป็นเนื้อมันก็บ่เป็นอย่างนะครับแต่ว่าคนก็ว่ามันมีตำหนิครับเป็นบ่อพันธุ์นี่ก็อยากมันเป็นถ่ายทอดพันธุกรรมเป็นคือกันนี่แหละ
คันเอาเป็นพ่อพันธุ์ได้ใช่ไหม อ๋อเท่าที่เปิดอันไหนที่ไหนครับ
ตอนนี้เปิดไว้30,000ครับ
เปิด30,000เปิดเป็นราคาเนื้อ
ครับราคาเนี่ยราคาต่อรองได้แหละครับ 30,000 ครับ
ต่อรองไหนเพราะว่าบักหลานี่ได้ครับนะด้านกระดูก
แต่ผู้ใดไปคุ้มฝูงก็เอาไปได้ครับ
ซี่โครงนะ
ครับโอ้ยบลอดเพราะ
เอาเบอร์มาก่อนมาได้คุยกับเรา
082ครับ
ครับ
131ครับ4974ครับ
ป้าคำพองนะครับจากหนองบัวแดงเอาคุยกับเราครับ นี่เนาะพอเราบักลาเนี่ยเนาะ เป็นบ่ครับ
เป็นเสียมเป็นหัวยังอีเดียง
KF31 นี่ได้บักลาหัวโล้นนะครับ หน้าตาแล้วก็หล่อได้เนาะ
ครับ
หล่อดีอยู่ครับเนี่ย เพียงแต่ว่าเพื่อนติตรงกระดูกซี่โครงด้านข้างนะครับกระดูกส่วง
มันต้องขายเนี่ยอย่างเดียวต้องหัวตัวนี้
อ๋อฝั่งนี้ก็เปลี่ยนได้ครับนี่ มีไปกระดูกส่วง สุดทั้งสองฝั่ง แล้วก็แสดงว่าเป็นงัวยืนโล้งครับ เล็บเราจากอันนั้นเนี่ยแสดงว่าบ่ค่อยได้ปล่อยเลี้ยงมั้งครับในบักลาเนี่ยแล้วเปิดเป็นราคางัวเนื้อได้ครับ
1,500ผ่านไว้เนี่ย7,000เท่ๆเดี๋ยวบ่เลขสองตัวน่ะ7,500น่ะ
อีนั่งเข่าเลยจีครับห้อย
เอออีนี่แหละ
7,000กับอีก500
อยู่บ้านตอนใด
ต่อได้บ่ที่ไหนครับ
ต่อใด
เจ้าบ่ได้เขียอยู่ตลาดหัวอยู่
ไอ้เขาที่พานจากตัวแล้วห้อยเขียนในลูกเอา
ตลาดหัว มื
ประมาณ4 ตัว
อกลับ
สี่ตัว
ไปธุระกลับมา
ครับ
ท้องเขาเป็นอ่องป้องนี่มันจังได๋นะเว้าดู
ตอนใด
สงสัยมันท้องนะผมก็บ่ถามเพิ่นว่ามันทับหรือบ่ทันทับมันก็น่าทับแล้วล่ะ
ตอนเที่ยง
โอ้จะเปิดไว้75ว่าติ
เดี๋ยวจะไปหาตอนเที่ยงก็จะนะ
เปิดไว้ 7,500
75บ่ได้รับประกันจากนั้นเนาะมันราคามันถูก
บ่รับประกันนะราคามันถึงราคาเนื้อเลย
คันว่ากลับหัว
เปิดราคาเนี่ย
ผู้ที่เลี้ยงกับพอจุงเล่นเพราะว่ามันเชื่อง
มาตอนใดก็ได้โทรมาแล้วจึงไปหาซะนะ
อ๋อ
ว่ามันฮู้
75เลยครับเราเปิดแต่ว่าหากพูดถึงตำหนิที่คนบ่มีตรงนะครับเนาะ
บ่เห็นมันเป็นหยังไปปล่อยเลี้ยงกับบ่เห็นมันขาทกขาถอนลูกข้างกับบ่สุดหรอก
ที่ อ๋อห้อยเอาไปเลี้ยงมาแล้ว
เอาไปเลี้ยงไว้5-6 มื้อแล้ว
โอ
เราค่อยทอนกันมาตลาดนี่
้ ครับอันนั้นนี่ฟังกันนะครับหลานน้อยตัวนึงยางงอกๆกันนะ
บางนั่นคือว่าขายให้เพื่อนนั่นแหละ
ขายยังครับ
ขายแล้วขาย
โอ้ยหลานนั้นขายแล้ว เหลือแต่หนังเขาด้วยครับนี่เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งหนังเขานี่ก่อน ห้อยเคียนจากบ้านหนังนกเขานะครับตำบลนาฝายอำเภอชัยภูมิมาห้อยคอเบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับ 0884836088
ครับ 7,000กับอีก500
ครับราคาย่อมเยา จุงเรียน
เอาไปเลี้ยงได้
เลี้ยงได้สงสัยที่ท้องน่ะขี้โก้เราใหญ่หลายผม
ครับ ครับเพื่อพี่น้องอยากได้ ไป ใส่คอกไปเนาะ
พวกเงินหน่อยเลี้ยงเรียน
กันนะเขาได้ลูกตกลูกมาก็ได้มีโอกาสได้กำไรด้วยนะครับห้อย
โอ้ก็ได้แต่เนาะ
75ด้วยครับนะ ก็ถือว่าถือของเราอยู่ เพื่อพี่น้องอยากได้งัวเลี้ยงออกโทนสีขาวๆได้ครับ ห้อยจอยเรามาจากเทพสถิต ได้มาหนึ่งโคมแม่ลูกน้องห้อยจอยเนาะ
ครับ
ลูกนี่เป็นลูกสาว
ครับ
ลูกสาวจากเดือนแล้วครับห้อยจอย
3 เดือน 4 เดือน
3 เดือนแต่ว่าสะดือเขาเป็นยังไงครับนั่นน่ะ
ไอ้มันแม่มันดึง ยำเลีย
อ๋อมันเล็บปูดออกมา
ครับ
ตอนนี้แม่เขาท่านได้ผสมหรือยังครับ
บอลูไม่ได้ถามเขา
งัวซื้อมา
ครับ
อ๋อเปิดไว้เท่าไหร่ห้อยจอย
อะ
เปิดเท่าไหร่ครับราคา
ราคา จะเอา25
25ได้2ตัวนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
จะเอา25ล่องไว้28
บอกอย่าได้จะได้25บาทที่อีหลานี่เครื่องพาได้ครับนี่เครื่องพาห้อยจ้อยจำเบอร์เจ้าของได้ป่ะที่นะ
ได้อยู่ในรถ
มาขอเบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับ 0986783461
ห้อยจอยจากเทพสถิตนะครับ
ครับ
แม่ลูกบ่เนี่ยพ่อ
มาเจอเสียมาดเสียมาดสวัสดีพี่น้องกันครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียมาดวันนี้ได้เดี๋ยวมาแน่หมดนะมา
นะครับ
เป็นงัวเลี้ยงเนาะ
ครับผมหัวเลี้ยงเขาเลี้ยง
โอ้งัวเลี้ยง
ครับ
พอดีเสียงดังได้ครับพอดีแฟนคลับเสียมาดมาหาครับเสียงดังแน่
ตัวนี้กระทับแล้วนะ ครับผม ตัวนี้กระทับแล้ว
เออ เอา
ตัวนี้ก็ไว้รุ่น
ว่าจะไหนเนี่ยเสียมาดลาน้อยนี่เท่าไหร่นะเอาตัวนี้ก่อน
คู่นี่อย่าว่าเหี่ยว12,000นะครับ
12,000
ครับผม
เป็นงัวผู้เตี่ย
ตัวละ12,000นะครับ
อ๋อตัวละ12,000นึกว่าคู่นี่12,000เท่าดอก
ห้องไว้นะครับ
เป็นตัวเมียทั้งสองเนาะ
ตัวผู้ตัวนี้ผู้ตัวนี้ผู้นี่แม่ครับ
ฮะ อ๋อนั่นผู้นี่แม่อ๋อ ครับ เนี่ยหนังกระดิ่งเราอยู่
ครับต่อได้ต่อได้
เอาหนังขาวได้น่ะ
หนังขาวห้องไว้22,000ครับ
22,000
ครับทับแล้วทับแล้ว
ได้อย่างเดียวแล้วถ้าว่าเสียมาก
โอ้ได้ประมาณ5 เดือน6 เดือนแล้วครับ
ที่
ครับ
ผสมอะไรบ้านๆ
สมบ้านครับปอคุ้มฝูง
โอ้ รับประกันทุกอย่าง
ครับผม
ว่ามา2,000แล้วบ่น่ะ
ครับ 2,000 ครับ
นะครับเดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดมาคันนี้อีกเสียมาดมา เบิ่งอันนี้
อันนี้แม่ลูก22,000นะครับ
ไอ้แม่ลูก22,000ลูกเป็นลูกผู้
ครับผม
จากตัวละพันลูกกับเสียมาด
ลูกนี่เกิน3 4ตัวเลยครับ3ตัว4ตัว
อันนี้ได้หลานน้อยนี่เด้อ
หลานน้อยเพิ่นห้อง
8,000
ครับผม
อ๋อ8,000ตอนละแนวทั้งหมดเลยเนาะ
ได้ครับต่อได้
แล้วก็หลวมทรง
ครับผม
มาเสียมาดเบอร์ติดต่อนะครับมา
099 505 2696ครับ
เสียมาดหรือสมมาดได้ครับเด้อบ้านหนองสมง
อย่าง
พลาดแล้วว่าท่านได้จะลองเที่ยวดิไปจะลอง
เฮ้ยก็น่าลาเพิ่นนี่พวกเจ้าใจบ่เนี่ยเพิ่นอย่ามาลง
พาพี่น้องก็เบิ่งงัวเลี้ยงของพ่อพงแม่บนบ้านหนองบัวขาวเด้อครับ ว่ามื้อนี้สองตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
ได้อาสาวตัวนี้กับ
ตัวนี้หัวผูก
ฮะ
หัว
โอ้บักลาเบิ่งผิดครับ
ผูกหัวผูกแม่สาวตัวเดียว
บักลาตัวนี้เอาไปขุนนะพ่อถ้าได้พ่อบักลาเนาะ
เอาบอกแพงหมื่นน้อยๆนี่แหละ
หมื่น
ห้องไอ้หมื่นพันน่ะ
หมื่นกับพัน ส่วน
ตัวนี้ทุนมัน12,000น่ะ
อีหลานี่ที่ไหนเอาอันนี้เป็นงัวเลี้ยงบ่เนี่ยพ่อพง
เป็นง้อเลี้ยงเป็นง้อสาว
ยังบ่ท้องติครับ
บ่พระท่านครับ
เขานั้นขึ้นแล้วติครับเฮ้ยยังไง
ยังเลยยังอยู่คืออยู่
อ๋อ ขึ้นก็ยังบ่ทันขึ้น
ยังบ่ทันขึ้นหัวมันผอมอยู่มันกำลังที่วัด
งัวมันสูอยู่เนาะครับ
โต
มื่นเท่าไหร่ก็พ่อเปิดไว้อะ
ทุนมัน12,000คันราคาเปิดกัน13,500ละ
โอ
บ่ว่าห้ลาย
ขอค่าเลี้ยงจาก1,500เนาะพ่อ ค่าเลี้ยงค่าส่ง
โครงสั่งก็ดีหรอก มาท่านวัด
จอยอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้มีตำหนินะพ่อเนาะ
บ่มีหรอก แข็งดังไหมซื้อสนเขาไหม
มาพ่อพงขอเบอร์ติดต่อนะครับมา
063
ครับ
589 8236
พ่อพงแม่บวนบ้านหนองบัวขาว
ครับ
มื้อนี้ก็ให้หมานะพ่อเด้อ
สนใจ โทรมาได้รถ
ครับ คันอ้วนขึ้นก็จะเป็นแต่เบิ้งเนี่ยนะพ่อเนาะ
แต่เบิ่งอยู่20,000ไปหรอกก่อนประมาณ ฮะ
เจ้าแท้ก่อนมันกินยาบ่
ว่าก็กินแล้วเว้ยเนาะเบิ่งตอกเพียงไปยัง
ห้องมือนึงดิ
มัน12,000
อ๋อเราคือห้องมือนึงเจ๊บนน่ะ
ว่า
พอพี่น้องก็เบิ่งว่า เลี้ยงนะครับห้อยยาวันนี้ก็เนื้อว่าท่านแต่ว่าเนื้อก็เป็นงัวเนื้อนั่นแหละงัวเลี้ยงนะพ่อไอ้ห้อยยาเนาะ
เป็นว่าเลี้ยงครับ
<laughs> มันก็เป็นเนื้อนั่นแหละครับเนี่ย งัวเลี้ยง ได้มา
เป็นมาสามตัวครับ
สามตัวเอาหนังหูน้อยตัวนี้ก่อนเนาะ
หมูน้อยตัวนี้มันเป็นแม่ลูกแล้วครับ
อ๋อแม่เขาตัวหนังขาวใหญ่นั่นบ่
ครับตัวแม่ขาวใหญ่ล่ะ
เป็นลูกสาวผู้ใดครับห้อยยา
ลูกสาวแบงค์ชาติครับ
เนี่ย
ครับ
ของเสียเหลือมอ่ะ
ครับของเสียลืม
อ๋อโอ้ เอาอีหลานนี่ก็ส่งลูกดีเด้อสนอพูดถึงเนาะ
ให้ลูกดีเติบอยู่
ลูกสีแดงได้พอเราอยู่เด้อครับเนี่ยลูกสาวเจ้าแบงชาติ ตอนนี้แม่เขาท้องแล้วบ่ครับ
ท้องแล้วครับท้องได้5 เดือนกว่าแล้ว
ผสมผู้ใดไว้
ผสมแบงค์ชาติแล้วอีก
อ๋อเอาถามเสียเหลือมเท่าไหร่นะครบนะ
ผมนี่ว่า60,000ครับ
60,000
ครับ
จากเดือนก็ลูกสาวคนไหนครับ
ลูกสาวมันจะบ่ได้10 เดือนเลยครับ10 เดือน 11 เดือนแล้วล่ะใบมันหาบ่เห็น มันเป็นงัวผู้เฒ่า
โอ้เครื่องดีต้นไหนเครื่องดำ
ครับเครื่องดี
ท่ายดีของเราอยู่ รับประกันเนาะ
ครับรับประกัน
ครับมาเบื้องหนังอีกตัวนึงครับผมเคยได้เก็บรายละเอียด หนังนี่ป้าว่าตัวใหญ่แค่นี้ก็ได้
อันนี้ก็ท้องแล้วครับท้อง3-4 เดือนแล้ว
ผสมผู้ใดให้เราครับเนี่ย
ผสมโตครับ ครับพ่อบ้าน
ผมโต เท่าไหร่ครับราคา
ว่า25,500ครับ
ต่อรองเลยเนาะครับเนาะ
ครับต่อรองเลย
มาห้อยยาขอเบอร์ครับ ครับ
087-962-6548ครับ
ห้อยยาหนุ่มบะขาว
ครับผม
เดี๋ยวมาเบิ่งนางขาวนี่มาเด้อครับ แม่เขาหูก็บ่ได้เนาะแต่ว่าลูกสาวก็บัดหูได้หูได้เนาะ
โหอะไร แม่น
อ่ะพี่น้องค่อยโทรถามแล้วเบิ่งนะครับ ต่อรองเลยเนาะห้อยยาเนาะที่ราคาที่เปิดนะ
ครับต่อรองเลยครับ
อีหลานนี่หูก็พอประมาณนี้ได้นะห้อยยาเนาะเนาะ
โหลายเติบอยู่
ได้หูมาหลายเติบอยู่ แล้วนอนละ นั่นแม่เราครับ
เป็นง้อผู้เฒ่าเรื่อง
อ๋อ ตอนนี้ที่คนบ่มีดอกนะครับเนาะถึง3ตัวนะ
ครับบ่มี มีกี่คนบ่มี
รับประกันทุกอย่างนะครับเนาะ
ครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ